แม่มันมีเรื่องกินมาหมด
<laughs>
พี่
นี่เร็ว จ้า จ้า
มาหาหญ้าให้งัว
เอาทั้งใบมัน
อืม
ใส่
เอา
ใส่ เออแม่หยาดกินหมดแดงกินหมดจ้าเอ จ้าเอ
เอาหนีทอง
จ้าเอ เออ เออ
นะผู้แม่
ผู้
ฮะ
ผู้
มันออกสีแดงไหน
ฮะ
มันคือพอมันเลยเนาะ
พอมันสีแดงอยู่ค่ะบ่ฮู้จักว่าสีแดงสีอันนี้
มันไกลไปเนาะ
แม่มันตะกี้ก็ออกสีแดงคือกัน
แม่เนาะ
มันหักขาว
แม่นมันไกล
<coughs>
ก็บิ๊กมันเนาะวะ เอ้ยจะให้ยังคือขับ
รอเบิ่งลูกมัน
เอาจาน
ต้นจานเขาว่า <coughs>
พอมัน
เย้อ้ายเบิ่งหูเพิ่นเหลีย หูข้างหนึง ไปทางหลังข้างหนึงไปทางหน้าเอ้ยดื้อติเขาว่าดื้อติ ดื้อติกระโดดเลย
นั่นนั่นนั่น
กระโดดเลยนะ เออ กระโดดเลยบีกมันสิ เขามันสิเอาจากอันนี้ได้แขนสิหัก
เอาว่างลง
เออเนี่ยเอาลงในนั้นนั่น
เอาลงแล้ว
พอพอพอยาวลงเข้า เห็นบ่มันบ่กินนั่นเห็นบ่
ต้นจาน ต้นจานเออบักคิดฮอดเขาวะ บักคิดฮอดเขาวะ
ต้องให้หลายมันบ่กิน
เอ อบักคิดฮอดเด้ยบักคิดฮอดเด้ย อู้ไห ไห ไห บิกบิกมือเด้อ ไห เอ้ย ขี้ดื้อ ขี้ดื้อติหือ ขี้ดื้อนะ ขี้ดื้อขี้ดื้อกระโดดโลดเต้น อืม
มา
นั่น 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 จ๊ะ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยนาน นาน เอาหญ้าให้กินเอาหญ้าให้กินไปแล้ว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  พอมีแห้งพอมีแห้ง พอเกี่ยวกับเมื่อย เออกินดีอยู่วันนั้น นี่จะเฮ็ดจังไดจังให้เฮีย อุ้ยอุ้ยจ๊ะ จ๊ะ เฮ็ดจังไดจังให้เฮียเนาะ เออ เออ อืม แสบบ่แสบบ่พอมีแห้ง พอมีแห้งเนาะถุงทองเนาะ พอมีแห้งเบิ่งข้างดูๆในเด้อ ข้างสิเปื่อยเด้อ อี อี บ๊ายบาย บ๊ายบาย มีแห้งมีแห้งมืดมีแห้งมืดเพิ่นว่า อืม คำบักใหญ่ บวยบวยเลยคำบักใหญ่บวยบวยเลย คำบักใหญ่บวยบวยเลย แซ่บมีแห้งติน้อ อืม มาถั่วมากินหญ้านะแม่ถั่ว บ๊ายบายกันเด้อบ๊ายบาย